แต่ก็ไม่ได้บอกว่าให้เรามาซื้อตอนนี้ follow buy เนี่ยท่านเป็นขาที่ถ้าเป็น long term เนี่ยท่านพลาดไปแล้วแหละอยู่ในการเก็งกำไรเนี่ยถ้าดูจากกราฟราคาเนี่ย มันก็ loop แต่ว่าถามในเชิงที่เคยบอกตลอดว่า AOT มันไม่ได้เป็นหุ้นที่มีปัญหาในการแข่งในแง่ของการดำรงธุรกิจถูกไหมความสามารถในการแข่งขันเขายังแข็งแรงแล้วก็อยู่ในเทรนด์ที่ยังเป็นเติบโตแหละระยะสั้นเราโอเคเรามีเรื่องของ กัมพูชาเรื่องของ นักท่องเที่ยวที่หายไป แต่ว่ารอบนี้นักท่องเที่ยวที่บอกว่าจากจีนเข้ามาเนี่ยยังไม่เข้านะ แล้วเราเจอ ส่วนของมาเลเซียที่หายไปต้องไปลุ้นว่าปีหน้าเนี่ยจะกลับมาได้ไหมจริงๆของนักท่องเที่ยวจีนตอนเนี้ยมันอยู่ประมาณ31 32ถูกไหม
อืม
ปีหน้าเขายกกลับมา34 34ถ้าเป็นเอาฝั่งขาเข้าเยอะๆเนี่ยดีกับ AOT เพราะเรามาดูตารางนักวิเคราะห์เนี่ยส่วนใหญ่ที่ 1,120 เนี่ยอาจจะคูณตัวเลข ที่ฐานต่ำของจำนวนนักท่องเที่ยว32ล้านไว้ก่อนหรือ31ล้านกว่าในปีนี้ ต้องไปดูว่า assumption ของนักวิเคราะห์ในตัวเลขตัว Q ในปีหน้าเนี่ยหลังจากที่ตัว P มันปรับตัวขึ้นใช่ไหม PSC ปรับเพิ่มขึ้นตัว Q คือจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาใส่ตัวเลขกันที่เท่าไหร่ พี่เชื่อว่าหลายคนยังใส่32อยู่
อืม
เพราะนั้นเนี่ยว่าถ้า32 33เนี่ยมันอาจจะได้อยู่โซน50กว่าแต่ถ้าใครกล้าใส่36จำได้ว่าปี2024 23 24ที่ต้นปีเราเคยพูดตัวเลข36ล้าน แล้วก็ไหลเรื่อยๆเหลือ34แล้วก็31 32วิธีที่การที่ได้ตัวเลขที่จะสูงขึ้นเนี่ยก็คือตัว
อืม
Q ที่มันสูงกว่าคาดทีนี้ต้องมาดูว่ารัฐบาลเนี่ยจะทำยังไงให้กระแสท่องเที่ยวในเมืองไทยมันกลับมาบูมได้